ทีมทีมของน้องๆมูลนิธินะลูกเดี๋ยวเตรียมตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะให้ให้ให้นะต้องส่งไปให้เพื่อนข้างๆส่งไปเรื่อยๆนะ ถ้าตุ๊กตาหยุดอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบอ่ะพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ สายด้วยเออส่งมาเลยเรื่อยๆเลยลูกเต้นไปด้วยปังปอน ว้าว จ้ะ อย่าลืมนะ ส่งไปเรื่อยๆเพลงหยุดอยู่ที่ใคร ตุ๊กตาอยู่ที่ใครคนนั้นตกรอบก่อน จ้ะ ว้าวอ้าวแจ็คพอตอยู่ที่สาวน้อยของเรานะคะอ่ะเดี๋ยวรอทางด้านนู้นเลยเดี๋ยวรอรับของรางวัลนะคะกับพี่ไอซ์ทางด้านนู้นเลย ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วยยิ้มด้วย ใครไม่สายคนนั้นตกรอบ โอ้โหตัวเล็กสู้ไม่ได้เลยเนี่ยสโนไวท์ อ้าวหูยใจร้ายมากที่ตัวจี๊ดของพี่อาร์ตเลยนะคะอ่าเต้นเก่งมากเดี๋ยวรอก่อนนะลูกอางงนะคะจะส่งให้ทางไหนดีนะคะตัดสินใจไม่ถูก จ้ะ ว้าวอ้าวเอลซ่านะคะ Let it go นะคะอยู่ทางนู้นก่อนเลยนะลูกอ่าคนไหนคะ คนนี้เนาะโอเคอ่ะต่อค่ะ อ่ะต่อเลย ส่งต่อไปเรื่อยๆ อ้าว โถแม่สาวน้อยของพี่อาร์ตนะคะอ่ะรอรอกับเพื่อนก่อนนะลูกอ่าอ่ะต่อเลย โอ้โห ปกติ ทุกคนจะชอบตุ๊กตา แต่รอบนี้ อ่ะต่อลูกสโนไวท์สโนไวท์บอกว่าฉันจะเต้นนะ เออ ไปเลย เอาโห อ่ะโอเค นะคะส่งต่อให้เพื่อนเลย ตั้งแต่เพลงขึ้นยังไม่เห็นหยุดเลย อ่าอ้าวสโนไวท์นะคะ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรนะลูกสโนไวท์เดี๋ยวรับรางวัลนะคะพิเศษนะ dance show dance show อ่าต่อเลย จ้า ว้าว เฮ้ย ทุกคนน่าเคร่งเครียดนะ เหมือนมาประชุมการเมืองอะไรกันสักอย่าง ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย จ้า ว้า ตอนนี้พยายามที่จะผลักดันนะคะหมีอีตี้ออกไปให้ไกลตัวที่สุดอ้าวสาวสวยของพี่อาร์ตนะคะอาเชิญรอก่อนนะลูกมาค่ะเหลือกี่คนละลูกหนึ่ง นะคะ เรื่องแกล้งเด็กนี่พี่อาร์ตชอบอ้าวโหสาวสวยของพี่อาร์ตนะคะอ่าไปอยู่ก็ย่อด้วยแล้วก็ส่งนะใครไม่ทำตกรอบไป ตี ย่อได้ลูก บางคนนะคะอาศัยการลุกนั่งนะคะอ่า อ้ เหลือสามคนนี้ทีจี้ตัวนี้ปกติเนี่ยนะคะทุกคนอยากได้กันหมดเลยแต่รอบนี้ เวลาจะส่งค่ะให้หันไปหลอกเพื่อนเฮ้อย่างนี้ด้วยนะเอออ่ะพร้อมแล้วไป หลอกเพื่อนด้วยหลอกเพื่อนด้วยเฮ้ อ่ะดูสิ แฮ่แฮ่ด้วยลูกแฮ่ ดูใครจะได้ไปนะหมีทีจี้ แฮ่ อย่าลืมแฮ่ด้วยนะลูกอ้าว เออชุลมุนมากเลยเมื่อกี้นะคะคนไหนคะคนนี้นะคนนี้นะลูกอ่ะรอก่อนนะลูกได้รับรางวัลทุกคนนะเหลือสองคนแล้วลูกหันหน้าหากันเลยพร้อมแล้วนะ หนึ่งสองแต่ว่าต้องเต้นไปด้วยนะแล้วก็โยนนะคะอ่าห้ามหลุดคอนเซ็ปต์ของเรานะลูกอ่ะพร้อมแล้วไป จะ หุ้ย อยากเต้นด้วย อ่าสนุกกันใหญ่เลย จีจี้ สาวๆไม่ต้องการเธอ อ่า สายตูดด้วยนะไอ้สายก้นสายก้นหนู <laughs> สายก้นลงสายก้น ปังปอนเดี๋ยวมาเชียร์เพื่อนมาเชียร์เพื่อนอ้าวสาวสวยของเราอาทีจี้ตัวนี้เดี๋ยวพี่อาร์ตจะเก็บเอาไว้เองนะคะเออเอาเป็นนะคะหลักฐานนะว่าวันนี้น้องๆนะคะน่ารักแล้วก็สนุกมากเลยแก้วน้ำนะคะของปังปอนนะคะปังปอนมอบให้หน่อยชีปังปอนมอบให้หน่อยชีอ่ามอบให้เลยนะคะมอบให้เลยนะขอบคุณค่ะส่วนที่เหลือลูกมาทางด้านนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปกับปังปอนก่อน อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนนะ ถ้าแถวแถวขยับมาหน่อยนะลูกตัวเล็กมาอยู่ข้างหน้าก็ได้ลูก ตัวเล็กมาอยู่ข้างหน้าก็ได้ลูก โอเค
ปะปะปังปังปอนผมสามเส้นหน้าตาก็ดีปะปะปังปังปอนมีเจ้าบิ๊กเพื่อนซีอุ่นใจปะปะปังปังปอนไม่ต้องคิดอะไรมากมายปะปะปังปังปอนวิ่งไวนิดมันสนุกดีปะปะปังปังปอนบุกตะลุยไปได้ทุกที่ปะปะปังปังปอนมีเพื่อนพ้องหันซามากมายปะปะปังปังปอนสนุกสุขสันต์เฮฮาสุขใจปะปะปังปังปอนปอนขอเล่นขอเล่นได้ผล
น้องพิมมาเต้นกับปังปอนเลยนะลูกมาเร็ว อ่ารอบสุดท้ายแล้วใครอยากเต้นกับปังปอนบ้างมาเร็ว อ่า มาเลยค่ะรอบสุดท้ายแล้วมาเต้นกับปังปอนเลยลูก
สวัสดีดีดีหากวันนี้ไม่มีสุขใจอยากจะชวนชวนไปออกไปเที่ยวเล่นกันกับปอนแต่เธอมีมีมีเรื่องใดๆไม่ต้อง
มีรางวัลอยู่ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกรางวัล นะเอารางวัลไปเลยเดี๋ยวตอนนี้ให้กรรมการช่วยดู
ปังตะปังปองปอนปะปะปังปังปอน ผมสามเส้นหน้าตาก็ดีปะปะปังปังปอนมีเจ้าบิ๊กเพื่อนซีคู่ใจปะปะปังปังปอนไม่ต้องคิดอะไรมากมายปะปะปังปังปอนเย็นไหวนิดมันก็น้องพริมปะปะปังปังปอนบุกตะลุยไปได้ทุกที่ปะปะปังปังปอนมีเพื่อนพ้องหันซามากมายปะปะปังปังปอนสนุกสุขสันต์เฮฮาสุขใจปะปะปังปังปอนถึงตัวจะเล็ก
ค่ะ ตอนนี้กรรมการช่วยพี่อาร์ตดูด้วยนะ จริงๆพี่อาร์ตอยากแจกทุกคนเลยนะลูก แต่ของรางวัลอาจจะมีจำกัดนะอ่า
แต่หัวใจฮีโร
เย่ ้นะคะปรบมืออ่ะทีนี้กรรมการเลือกมาให้พี่อาร์ตเลยค่ะหกคนค่ะ อ่า เลือกเลยนะเอามาเลย ให้คุณแม่กวางเลือกอ่าให้คุณแม่กวางเลือก ตอนนี้นะคะ
มีให้น้องเล็กๆดีไหมคะพี่ๆดีไหมลูกนะพี่ๆพี่ๆเสียสละใครที่ได้ของใหม่
ขอบคุณ อ่า ให้คุณแม่กวางมอบเลยนะคะ
หนูได้หรือยังคะยัง
ยังนะ
ใครยังไม่ได้อีกโอเค
อ่า เรียนเชิญคุณยายสินนะคะตัวแทนจากมูลนิธิเด็กนะคะ ให้เกียรติรับมอบของที่ระลึกนะคะในโครงการของเล่นดีๆให้เธอนะคะนำโดยช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะแล้วก็ปังปอนร่วมกับนะคะแฟนๆของเด็กจิ๋วได้รวบรวมของเล่นนะคะที่น้องๆส่งมาให้จากหลายที่ในประเทศไทยเลยนะ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะแล้วก็ปังปอนได้ร่วมกันจัดขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะตอนนี้ขออนุญาตนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกปังปอนบริษัทวิจิตรแอนิเมชันและที่สำคัญนะคะขอบคุณนะคะทางมูลนิธิเด็กนะคะที่ให้โอกาสพวกเรานะคะได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้
แล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ที่มากันเยอะแยะเลยดีใจมากแล้วก็ฝากขอบคุณไปถึงทุกคนที่ส่งของเล่นมาให้น้องพริมที่ที่บ้านเรานะคะถึงแม้บางคนส่งมาตัวสองตัวเล็กๆน้อยๆแต่ก็น้องๆอยากบริจาคจริงๆก็ขอบคุณมากๆเลยที่ร่วมกับเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
น้องวุ้นลูกต่อไปน้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สค่ะ น้องเฟิร์ส น้องใจดีน้องใจดีลูกน้องใจดี ใจดีค่ะ น้องนาโน น้องต่อไปน้องข้าวหอม น้องข้าวหอมลูก ข้าวหอม
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนค่ะ ช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะ ช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย